วิ่งขึ้นไปวิ่งขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ย halving halving ขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยตัว Bitcoin เนี่ยมี Stock to Flow ที่แซง Palladium แซง Silver ไปแล้วนะครับ โดยสรุปก็คือ Stock to Flow เนี่ยเป็นอัตราส่วนที่เอาไว้
แล้ว Bitcoin เองเนี่ยนอกจากในเชิงของ Store of Value แล้วเนี่ยมันมีเหตุผลอื่นๆที่คิดว่าจะขึ้นอีกหรือไม่นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับกับ Premarket Channel ของเรา วันนี้อยู่ในรายการ Big Event of the Week ครับ เป็นรายการที่จะนำเหตุการณ์ใหญ่ๆมาเล่าสู่กันฟังนะครับผม และหนึ่งในเหตุการณ์ใหญ่ครับที่ผมเชื่อว่าเป็นกระแสต่อเนื่องกันมาสักพักใหญ่ๆละก็คือเรื่องของ Bitcoin All Time High ครับ ซึ่งในส่วนของทาง Bitcoin เองเนี่ยต้องบอกว่าถ้าใครที่ซื้อเก็บไว้ตั้งแต่ช่วงที่เขาเป็นขาลงผมว่าช่วงนี้น่าจะแฮปปี้กันมากๆครับ แต่สำคัญครับว่าเอ๊ะมุมมองหลังจากเนี้ยแล้วมันจะไปต่อได้หรือไม่ ซึ่งมุมมองณตรงนี้ครับเราสามารถ define เราสามารถนิยามเราสามารถคิดวิเคราะห์มันได้หลากหลายแง่มุมเลย ในวันนี้เราจะมาเล่าสู่กันฟังในแง่มุมหนึ่งครับที่เป็นแง่มุมที่สำคัญและผมว่าเป็นแง่มุมหนึ่งที่ใช้คำว่าเป็นในเชิงพื้นฐานเป็นในเชิงของตัว valuation ของ Bitcoin ในรูปแบบหนึ่งครับตรงนี้เดี๋ยวขออนุญาตส่งต่อให้คุณอ้นเลยครับผม
ครับผมเป็นทุกอย่างจริงๆนะครับเป็นอาจารย์เป็นพ่อ นะครับผมก็ อันนี้นะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงตัว Stock to Flow กันนะซึ่ง ประเด็นมันคือสิ่งมันเป็นสิ่งที่ผมชอบอันนึงเลยนะครับในการที่ เอาไว้พูดถึงว่าทำไมไอ้สิ่งเนี้ยมันถึงเอาไว้เก็บมูลค่าทำไมมันถึงมีค่าทำไมคนถึงเชื่อ คือเด็กๆคือมันเริ่มจากเด็กๆผมก็งงๆว่าทำไมคนถึงเชื่อว่าทองมีค่าทั้งที่มันก็คือโลหะชนิดหนึ่งนะครับปรากฏว่า ผมโตขึ้นมาจนอายุจะ30ละผมก็ไปเจอตัวนี้ในที่สุดนะครับก็คือ Stock to Flow เลยเอามาแชร์ให้ทุกคนฟัง อันนี้เนี่ยจริงๆมันเอาไว้ solve ตัวพวก แบรนด์เนมบางตัวเหมือนกันพวก High End ว่าทำไมเขาถึงมีราคามากกว่าตัวที่เป็นพวก
อืม
beginner ผมยกตัวอย่างง่ายๆอย่างที่ผมชอบว่าอย่างพวกนาฬิกาจะมีบางแบรนด์ที่ก็เป็นแบรนด์หรูเหมือนกันแต่ปรากฏว่าราคาเนี่ย มันไม่ได้ขึ้นนะคำว่าราคาขึ้นของผมอะหมายความว่าพอออกจากร้านมาเอามาขายหรือว่ามีคนรอซื้อทันทีที่หน้าร้านเลยโดยที่คุณได้กำไรเลยมันไม่ใช่ราคาขึ้นว่าปีนี้เขาปรับราคาอันนั้นผมถือว่าไม่นับนะครับอันนี้เป็นแบบบางนาฬิกาบางแบรนด์ออกมาปุ๊บคุณราคาขึ้นได้เลยคุณเอาไปขายคุณกำไรเลยนะครับแต่ทำไมบางแบรนด์กลับไม่ได้มีราคาขึ้นต้องรอให้เขาปรับราคาถึงจะขึ้นแล้วก็สมมุติว่าคุณซื้อปีนั้นออกมาตอนนั้นคุณขาดทุนเสียด้วยซ้ำนะครับมัน solve ด้วยตัวนี้ครับ Stock to Flow Stock to Flow เนี่ยมันคืออัตราส่วนที่เอา stock มาหาร flow คำว่า stock เนี่ยมันคืออะไรมันคือ amount of resource that exists นะครับซึ่งมันก็คือสิ่งนั้นน่ะสินทรัพย์นั้นๆ อะไรก็ได้นาฬิกาก็ได้ทองคำก็ได้ หรือว่า Bitcoin ก็ได้ที่ออกมาแล้วที่ exist แล้วก็คือที่เราเห็นแล้วที่ถูกขุดออกมาแล้วที่นำออกมาขายแล้วนะครับ ส่วน flow เนี่ยเป็นตัวการผลิตเป็นตัวการขุดหรือเป็นสิ่งที่ ถูกนำออกมานะครับ annually ก็คือต่อปี ครับก็คือสุดท้ายแล้วเอาสิ่งที่มีเนี่ยสมมติว่า Rolex ละกันมีกันเป็น1ล้านเรือนในตลาดรองที่ขายกันอยู่หรืออยู่บนข้อมือทุกคนรวมๆกันหมดแล้วถูกผลิตออกจากโรงงานมา1ล้านเรือนแล้วปีหนึ่งเขาผลิตอาจจะ 10,000 เรือน นะครับก็เอา1ล้านหาร 10,000 นะครับคิดอย่างนี้เลย อีกตัวหนึ่งที่ผมยกตัวอย่างขึ้นมาก็อย่างทองคำนะครับ ทองคำเนี่ย มีอยู่แล้วบนโลกประมาณ 200,000 ตันตีไปสัก 200,000 ตันนี้ถูกขุดขึ้นมานะครับปีหนึ่งเนี่ยผลิตได้ประมาณ 2,000 ตันอย่างเก่ง 3,000 ตันนะครับผลิตมากกว่านี้ไม่ได้แล้วเพราะอะไรเพราะถ้ายิ่งผลิตเพิ่มเนี่ยมันต้องยิ่งขุดเพิ่มยิ่งขุดเพิ่ม cost ต่อหน่วยมันเพิ่มขึ้นเพราะงั้นเขาก็ไม่ค่อยอยากผลิตเพิ่มผลิตเพิ่มไปแล้วมันไม่คุ้มทุนเขาก็รักษา margin ประมาณนี้ volume ประมาณนี้ก็สามารถจะเลี้ยงบริษัทได้สามารถจะเลี้ยงแรงงานได้แล้วก็มี margin ที่น่าสนใจด้วยนะครับยิ่งผลิตเพิ่มยิ่งอาจจะทำให้ margin แคบลงอย่างรวดเร็วด้วยซ้ำเพราะนั่นทำให้ราคาตลาดร่วงเพราะงั้นแล้ว ตัวเนี้ยพอมาหาแล้ว stock to flow จะตกประมาณ 65 ผมสมมุติขึ้นมานะประมาณ 65-66 นะครับตัวเลขประมาณนี้แต่มันมีตัวเลขที่ stock to flow เนี่ยมันไม่ได้เพิ่มขึ้นเพราะอะไรเพราะตัว flow ทองคำที่ผมพูดไปมันไม่ได้เพิ่มขึ้นแล้วไงมันผลิตยากขึ้นนะครับมันก็เลยทำให้ stock to flow สูงยิ่งสูงยิ่งดีนะยิ่งสูงยิ่งหมายความว่าสินทรัพย์นั้นๆเนี่ยมีคุณสมบัติของการ store of value ของการรักษามูลค่ามากขึ้นไม่ได้หมายความว่าราคามันจะขึ้นไม่ได้หมายความว่ามันจะแพงขึ้นแต่มันเป็นสินทรัพย์ที่สามารถเอามาเก็บความมั่งคั่งได้ดีมีคุณสมบัติที่ดีกว่าตัวที่ stock to flow ต่ำลงมานะครับเพราะงั้นแล้วผมยกตัวอย่างอย่างทองอย่าง Bitcoin แล้วกันตอนนี้ ขุดออกมาสักประมาณ19ล้านเหรียญ ผลิตไปปีหนึ่งเนี่ยต่อวัน400เหรียญมัน halving ลงมาแล้วนะครับ ต่อปีคุณก็คูณไปพอหารมาแล้วเนี่ย stock to flow มันจะตกที่ค่าหนึ่งแต่ flow มันมีแต่จะลดลงไงมัน halving ไปเรื่อยทุก4ปีเพราะงั้น stock to flow มันสูงขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆยิ่งเวลาผ่านไปไอ้ตัวสินทรัพย์ตัวนี้เนี่ยยิ่งมีคุณสมบัติของการรักษาความมั่งคั่งของการ store of value ยิ่งมากขึ้นเรื่อยๆทุก4ปีนะครับเพราะงั้นแล้วเดี๋ยวเราติดเอาไว้ตรง stock to flow ว่ามันมีมูลมันสามารถเอาไปใช้ประโยชน์อะไรได้ต่อทีนี้เราไปดูกันหน่อยนะครับในหน้าถัดไปเนี่ยผมเอามาให้ดูเลยไปที่ Bitcoin กันหน่อยนะครับไปที่ Bitcoin ก็คือเราจะเห็นว่า อันนี้ย้อนตั้งแต่นับช่วงแบบอดีตกาลเลยแล้วกันนะครับ ก็คือเส้นล่างเนี่ยจะเป็นเส้นของราคา Bitcoin เป็นเส้นของ ราคา Bitcoin นะครับ แล้วแกน X เนี่ยก็คือ Stock to Flow นะครับ แกน Y ก็คือในส่วนของตัวราคานะครับ เราจะเห็นว่าตัว Palladium เมื่อก่อนเนี่ยโอ้โหมี Stock to Flow ที่เรียกว่าแข็งแกร่ง นะครับ พอ วิ่งขึ้นไปวิ่งขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยครับวิ่งครับวิ่งขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยตัว Bitcoin เนี่ยมี Stock to Flow ที่แซง Palladium แซง Silver ไปแล้วนะครับ แล้วอันเนี้ยแค่ third halving นะ ใกล้ๆทองคำละ สักช่วง 4-5 ปีที่แล้วเนี่ยอาจจะมีคุณสมบัติที่ Store of Value ไม่เท่ากับทอง ยังน้อยกว่าทองอยู่ แต่ปัจจุบันผมพาไปดูตัวนี้ดีกว่า เห็นชัดกว่า เมื่อก่อนเนี่ย บี้บี้กับทอsilver มาเลย ตัวเงินมาเลยนะครับ 2020 halving ครั้งก่อน ถ้าเราจำกันได้ช่วงโควิดอะที่มี halving ครั้งหนึ่งเราวิ่งกันแรงๆไป 6-7 หมื่นนะช่วงนั้น มันเป็นปรากฏการณ์ของ halving แล้วก็ทำให้ตัว stock to flow เนี่ยดีกว่าตัวเงินนะครับ แต่ยังแพ้ทองคำที่ผมพูดถึงนะครับ แต่พอหลังจากนั้นแล้ว halving เมื่อปี 2024 เมื่อมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยปุ๊บ มันเลยทำให้ตัว Stock to Flow ของเขาเนี่ยเริ่มแซงทองคำขึ้นมาแล้วนะ ตัวนี้ก็เลยอาจจะเป็นอีกปัจจัยหนุนหนึ่งที่ถ้าใครมอง Bitcoin เป็นคุณสมบัติของการเก็บ value คุณสมบัติของการเก็บความมั่งคั่งเนี่ย มันเลยเป็นปัจจัยหนุนขึ้นมานะครับ แล้วเขามองว่าปี 2035 เนี่ย Stock to Flow เห็นไหมสูงปี๊ดเลย ตัวนี้อาจจะเป็นคุณสมบัติหนึ่งที่ผมอยากให้ทุกคนมองว่า Bitcoin มันมีคุณสมบัตินี้ แล้วอีกอันนึงคือผมเชื่อว่ามันอาจจะยังไม่ได้เป็นเงิน หมายถึงว่าเป็นเหมือนธนบัตรได้ในเร็วๆวันนี้ ถึงแม้ว่าจะมีนวัตกรรม Lightning แล้ว แต่หลาย ๆ ประเทศอาจจะยังไม่ได้เอามาใช้ได้ง่ายๆ ยกตัวอย่างอย่างประเทศไทยเนี่ย ผมโอน Bitcoin ผ่าน Lightning ก็มีค่าธรรมเนียมเนาะ แต่ถ้าเกิดผมโอนเงินบาทเนี่ย ผมไม่โดนค่าธรรมเนียมแถมเร็วด้วยนะครับ ยิ่งถ้าคุณกลับไป original เลยไปโอน Bitcoin เลยเนี่ย ตรง Layer 1เนี่ย คุณไปโอนเนี่ย10 นาทีคุณรอเถอะค่าธรรมเนียมคุณก็โดนนะครับ เพราะงั้น Bitcoin จริงๆอ่ะมันไม่ได้เป็นสินทรัพย์ดิจิตอลที่ถูกสร้างมาหรือมีคุณสมบัติในตอนนี้ในการเป็นเงินหรือตัวแทนในการแลกเปลี่ยนสินค้า แต่จริงๆมันมีคุณสมบัติในการป้องกัน การสูญเสียความมั่งคั่งนะครับ ถ้าคุณมองใน part ของ Stock to Flow นะครับ ซึ่งอันนี้เป็นอีกอันหนึ่งที่อยากเอานำมาเสนอให้ดูนะครับ แล้วเมื่อกี้ผมติดเอาไว้ว่า Stock to Flow มาทำอะไร มันมีบริษัทหนึ่งก็คือ Plan B มันเอามาสร้างตัวโมเดลราคาของBitcoin นะครับ ซึ่งโมเดลมันคือเส้นสี เหลืองตัวนี้นะครับ แล้วตัวเส้นสี ไอ้สีรุ้งเนี่ยมันคือราคา Bitcoin ซึ่งเขาใส่น่าจะใส่ล็อกเข้าไปนะครับพอใส่ล็อกเข้าไปแล้วมันก็เลยทำให้ดูง่ายขึ้น นะครับก็จะเห็นว่ามันก่อนหน้านี้เนี่ยโดยเฉพาะช่วงก่อนที่ใช้คำว่าผมใช้คำว่าก่อนที่เราจะรู้จักกันน่ะก่อนที่เราจะรู้จัก Bitcoin ดีๆผมยอมรับเลยว่ามันรู้จักดีๆเนี่ยเอาช่วงนี้ที่ผมวงเนี่ย แล้วผมเชื่อว่าผมก็ไม่ใช่คนส่วนน้อยหรอกผมเป็นคนส่วนใหญ่ที่รู้จัก Bitcoin แล้วหลายๆคนก็เริ่มรู้จักคนส่วนใหญ่ก็เริ่มรู้จักพร้อมๆกับผมมันเลยทำให้ มันหลุดออกไป นะราคามันจะหลุดจากตัว โมเดลไปนิดนึงนะครับนี่คือจุดอ่อนเหมือนกันของ Stock to Flow ว่ามันอาจจะหลุดไปบ้างมันอาจจะไม่แตะตัวโมเดลที่ทำนายราคาไปบ้างเพราะโมเดลเนี่ยมีจุดอ่อนว่ามันใช้แค่ปัจจัยเดียวคือ Stock to Flow ในการสร้างโมเดลขึ้นมาเพราะงั้นมันมีปัจจัยอื่นครับไม่ว่าจะเป็นปัจจัยทางด้านการเมืองอารมณ์ของการเทรดรวมไปถึงตลาดฟิวเจอร์ด้วยนะครับตลาดฟิวเจอร์เป็นตลาดที่ใหญ่แล้ว dump ทีก็ทำลายราคาตัว Bitcoin รวมไปถึงคริปโตตัวอื่นๆด้วยนะครับอย่างไรก็ตามเราเห็นว่า ภาพรวมมันเป็นในทิศทางใกล้เคียงกับตัวโมเดลเพราะงั้นคุณอาจจะใช้โมเดลนี้ในการ อย่างน้อยก็ ผมว่าใช้ในการติดตามนะผมใช้เป็นการศรัทธาด้วยอันนี้ผมพูดส่วนตัวผมเองผมใช้เป็นศรัทธาด้วย ศรัทธาว่านี่เนี่ยมันยังวิ่งตามตัวโมเดลนี้อยู่นะมันยังไปได้อยู่นะแล้วก็ เราเอาไว้ตัดเรื่องอารมณ์ของเราออกไปด้วยเวลาเราอยากจะเทรดคันไม้คันมือนะครับอันนี้พูดถึงตรงนี้แล้วต้อง disclaimer นิดนึงว่าผมเป็นคนที่เชื่อใน Bitcoin แล้วก็ ผมเป็นคนที่ค่อนข้างมองมันเป็นสินทรัพย์ ในการป้องกันความมั่งคั่งที่ผมจะเสียไปคือผมมองมันเป็นสินทรัพย์ที่เอาไว้ store of value ผมไม่ค่อยใช้มันในการเก็งกำไรสักเท่าไหร่ซึ่งตัวนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมเจอแล้วผมดีดนิ้วเลยว่านี่แหละใช่ละเป็นสิ่งที่เอามาอธิบายไม่ใช่แค่ Bitcoin เอามาอธิบายทองคำเอามาอธิบายพวกกลุ่มแบรนด์เนมด้วยว่าทำไมคนถึงเชื่อมันและ คนถึงชอบพูดว่าเก็บเงินแล้วรอให้มันขึ้นเนี่ยแหละครับมันเป็นเพราะตัวนี้นะครับโดยสรุปก็คือ Stock to Flow เนี่ยเป็นอัตราส่วนที่เอาไว้ define ว่าสินทรัพย์ตัวไหนมีคุณสมบัติในการ store of value ได้ดีนะครับต่อให้คุณผลิตขึ้นมาเพิ่มแต่ถ้าคุณผลิตขึ้นมาเพิ่มแล้วเทียบกับสิ่งที่มีอยู่ในตลาดมันยังไม่ได้เยอะมากนักมันไม่ทำลายคุณสมบัตินั้นนะครับยิ่ง stock to flow เยอะยิ่งมีคุณสมบัตินี้เยอะซึ่งผมเอามาให้ดูแล้วว่า Bitcoin มีโอกาสที่ อัตราส่วนนี้จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆและจะมีคุณสมบัตินี้ที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับถ้าคุณเชื่อเรามีอีกสิ่งหนึ่งนะครับนอกจาก Bitcoin แล้วอันนี้คุณไปหาเอาเองได้นะครับตาม Exchange ต่างๆถ้าใครอยากให้พูดถึงก็สามารถสปอนเซอร์เข้ามาได้นะครับ <laughs> แล้วก็มีอันนึงอันนี้เป็นกองทุนที่ใกล้เคียงกันเป็นตัวบล็อกเชนนะครับเดี๋ยวพี่พีชจะมาอธิบายให้ฟังแต่
ครับ
ก่อนไปนะพี่พีชผมขออธิบายนิดนึงคือบล็อกเชนกับ Bitcoin ต่างกันยังไงละกันผมเจอมานิดนึง
ครับผม อืม
คือบล็อกเชนเนี่ยผมเทียบแล้วมันคือรางรถไฟ แล้วบล็อกแต่ละบล็อกเนี่ยมันเหมือนกับตัวรถไฟ คือตัวโบกี้รถไฟต่อมาเรื่อยๆต่อเรื่อยๆต่อเรื่อยๆแล้วมันวิ่งอยู่บนรางนะครับรางนั้นน่ะเรียกบล็อกเชนส่วนโบกี้แต่ละโบกี้อ่ะผมนับเป็นบิตคอยน์ นะครับเช่นเดียวกันคริปโตอื่นๆก็ใช้รางอื่นเหมือนกันไม่ได้ใช้รางเดียวกับตัว บิตคอยน์นะครับเช่น Ethereum ก็ไปใช้รางของเขาแล้วก็มีโบกี้ของเขามีวิธีการต่อโบกี้ที่แตกต่างกันออกไป นะครับเพราะงั้นแล้วจะบอกว่าบล็อกเชนเท่ากับบิตคอยน์ไหม ผมตอบว่าไม่ทั้งหมดแต่มันเป็นสถาปัตยกรรมพื้นฐานที่บิตคอยน์อยู่บนนั้นนะครับและคริปโตอื่นๆอยู่บนนั้นแต่แยกรางกันนะครับไม่งั้นมันก็คงปนกันมั่วไม่งั้นผมส่งบิตคอยน์คุณได้รับEthereum หรือ Ripple แทนนะครับเพราะงั้นมันแยกรางกันอ่ะพอพูดถึง Bitcoin แล้วพูดถึงบล็อกเชนแล้วเดี๋ยวเราไปที่กองทุนที่เกี่ยวข้อง Digital Asset ซึ่งจะมีพื้นฐานอยู่บนบล็อกเชนอ่ะพี่พีทไป
ครับผมก็ต้องบอกว่า
ครับ
สำหรับใครหลายๆคนครับที่คิดว่ายังเติมกาวกันไม่พอนะครับในส่วนของตัวเนื้อหาเกี่ยวข้องกับว่าเอ๊ะแล้ว Bitcoin เองเนี่ยนอกจากในเชิงของ Store of Value แล้วเนี่ยมันมีเหตุผลอื่นๆที่คิดว่าจะขึ้นอีกหรือไม่นะครับก็สามารถไปฟัง2คลิปก่อนหน้านี้ได้ที่เราพูดถึงอีกหนึ่งทฤษฎีกันก็คือเรื่องของการที่คุณโดนัลด์ทรัมป์จะเข้ามาแล้วมีนโยบายที่จะ สนับสนุนในการซื้อ Bitcoin เข้ามาเป็น Strategic Reserve ซึ่งต้องใช้จำนวนเงินมหาศาลณตรงเนี้ยมันจะหนุนราคาทองคำแล้วก็ราคา Bitcoin ได้มากน้อยแค่ไหนย้อนกลับไปฟังคลิปนั้นกันได้เดี๋ยวเราใส่ลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับคราวนี้ถ้าหลายๆคนครับสามารถที่จะลงทุนตรงไปยังในส่วนของทาง
อืม
Bitcoin ได้ผ่าน Exchange ต่างๆผ่านในส่วนตัว Hardware Wallet ต่างๆโอเคทุกคนลงทางนั้นก็ได้แต่ถ้าใครหลายๆคนที่รู้สึกว่ายังไม่คุ้นเคยกับเทคโนโลยีใหม่ๆในลักษณะนั้นยังไม่ไว้ใจเอ๊ะ Exchange ต่างประเทศจะมีความมั่นคงไหมหรืออะไรยังไงก็ตามเรากลับมาสู่อุปกรณ์การลงทุนอุปกรณ์การเงินที่ใกล้ตัวเราก็คือกองทุนรวมครับปัจจุบันผมแบ่งเป็นกว้างๆ2กลุ่มก่อนแล้วกันเนาะในส่วนของตัวกองทุนที่เกี่ยวข้องกับ Bitcoin นะครับณตรงนี้1เลยก็คือเป็น3กองทุนที่ลงทุนในหุ้นที่เกี่ยวข้องกับ Digital Asset หรือเกี่ยวข้องกับ Blockchain ฮะเพราะฉะนั้นนะตรงนี้ในส่วนของตัวกองทุนกลุ่มนี้จะไม่ได้ถือ Bitcoin โดยตรงจะไม่ได้ถือ Bitcoin ETF แต่ลงทุนในบริษัทที่เขาทำธุรกิจที่เกี่ยวกับ Blockchain และบังเอิญว่า Blockchain เหล่านั้นเองเนี่ยเนื่องจากปัจจุบันในส่วนของทาง Bitcoin เนี่ยเขาเป็นตัวเหรียญเขาเป็นตัว Digital Asset ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดถูกยอมรับมากที่สุด Market Cap มากที่สุดพอเป็นลักษณะนี้ปุ๊บเนี่ยทำให้การเคลื่อนไหวของราคา Bitcoin เองก็ส่งผลต่อในส่วนของตัวหุ้นหรือบริษัทเหล่านั้นที่เขาลงทุนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะตรงนี้ต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งว่ากองทุนกลุ่มนี้ไม่ได้ลงทุนใน Bitcoin โดยตรงแต่ลงทุนในหุ้นที่ เกี่ยวข้องกับบล็อกเชน และบังเอิญบล็อกเชนค่อนข้างอิงอยู่กับในส่วนของตัว Bitcoin พอสมควร เพราะฉะนั้นนะตรงนี้เลยมีการเคลื่อนไหวที่คล้ายกันในภาพกว้าง แต่ในระยะสั้นๆ มีความฉีกกันได้บ้างในบางช่วงบางเวลา อันนี้เป็น disclaimer เริ่มต้นก่อนเลยนะครับ ถามกองทุนนะตรงนี้มีกองทุนอะไรบ้าง ปัจจุบันก็จะมีในส่วนของทาง SCB Block จากค่ายม่วงนะในส่วนของทาง SCB นะครับ ก็ตลาดเองภาพรวมนะตรงนี้จะเห็นได้ว่าเขาเป็นกองทุนที่มีจุดเด่นแล้วกันเนาะ ก็คือเรื่องของความเป็น passive ฮะ จุดเด่นเลยก็คือในส่วนของตัวค่าธรรมเนียมตัว ภาพรวมทั้งหมดแล้วไม่ว่าจะเป็น management fee นั่นนี่นู่นอะไรก็ตาม ตัวค่าธรรมเนียมการซื้อเนี่ยอยู่ที่ 1.07 อาจจะไม่ได้ถูกที่สุด แต่ในส่วนของตัวค่าธรรมเนียมที่เป็นภาพรวมทั้งหมดแล้วเนี่ย การ management fee custodian อะไรก็ตามอยู่เพียงแค่ 1.18% เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นนะตรงเนี้ยอยู่จุดที่ถ้าใครชอบในส่วนของตัวความ passive ค่าธรรมเนียมถูก SCB Block คือคำตอบของคุณนะฮะ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าอยากได้ในส่วนของตัวกองทุนที่ผมใช้ว่าเป็นลูกผสมแล้วกันเนาะ แล้วมีความเป็นกึ่งไอของ หุ้นขนาดใหญ่เพิ่มเติมมากขึ้นจากการที่เขาลงทุนในส่วนของตัว BLOK ETF กับ BLCN ฮะ ซึ่ง BLCN เองเนี่ยจะมีความเป็นหุ้นขนาดใหญ่ที่เพิ่มเติมขึ้นมา ตัว KD Blockchain จะตอบโจทย์ เพราะว่าพอเขาลงทุนขนาดใหญ่ปุ๊บนะตรงเนี้ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือความผันผวนเมื่อเทียบกันกับบรรดา3กองทุนเนี้ยตัว KD Blockchain จะตอบโจทย์ว่าความผันผวนเขาน้อยกว่าเพื่อนนะฮะ แต่ค่าธรรมเนียมก็ต้องบอกว่ามี front end ที่ถูกที่สุด แต่ในส่วนของตัวค่าธรรมเนียมบริหารอื่นๆอะไรก็ตาม อยู่ในจุดที่กลางๆฮะประมาณสัก 1.39% และสำคัญก็คือกองทุนเนี้ยเป็นลักษณะของตัวกองทุน Active เทียบกับในส่วนของตัว Benchmark ด้วย ก็อาจจะมีการปรับการอะไรระหว่างทาง บางช่วงอาจจะเห็น BLOK 72% บางช่วงอาจจะเห็นเหลือ 60 อะไรลักษณะนี้มีเหวี่ยงมีขึ้นมีลงของเขาได้นะครับ และถ้าใครครับชอบสายเหวี่ยงฮะ ปัจจุบันเป็นในส่วนของตัว performance ที่โดดเด่นที่สุด แต่ความเหวี่ยงสูงที่สุดด้วยก็คือ ASP Digiblock ครับ ณ ตรงนี้ลงทุนในส่วนของตัว DApp ETF ครับ 47% มีความเหวี่ยงสูงมากไม่พอ ยังลงทุน WGMI ด้วย ซึ่ง WGMI นะตรงเนี้ยเขาเป็น ETF ที่ใช้คำว่าลงทุนใน miner หรือคนที่ขุดเหรียญทั้งหลายนะตรงนี้ครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยธรรมชาติของ miner ก็คือจะมีกำไรที่สูงหรือต่ำเองเนี่ยก็คือขึ้นอยู่กับราคาเหรียญทั้งหลายที่เขาขุดออกมาได้ เพราะฉะนั้นนะตรงนี้ทำให้ตัว correlation ทั้งหมดตรงนี้เคลื่อนไหวคล้ายๆ Bitcoin นะ แต่ถ้าในเชิงของความเหวี่ยงตัว ASP Digiblock แล้วก็ตัว performance เนี่ย ASP Digiblock ชนะเลิศ รวมไปถึงอีกกลุ่มหนึ่งอีกส่วนนึงที่เขาลงทุนครับ ก็คือลงทุนตรงในหุ้นที่เกี่ยวข้องกับ Blockchain หรือ Digital Asset ก็คืออย่าง Nvidia เอยอะไรเอยลักษณะนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นนะตรงเนี้ยถ้าใครอยากได้หุ้นที่เกี่ยวข้องกับ Blockchain ย้ำอีกครั้งว่าเป็นหุ้นนะฮะณตรงเนี้ยแล้วชอบความเหวี่ยง ASP Digiblock คือคำตอบฮะ Return เราจะเห็นได้เลยว่าถ้า 1 ปีย้อนหลังครับเขาอยู่ที่ประมาณ 120% ฮะ อันนี้ as of วันที่ 28 พฤศจิกายนนะฮะ 3 เดือนประมาณ 55 เรียกได้ว่าทิ้งห่างเพื่อนๆอีก 2 คน ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวเรียกได้ว่าเกือบ2เท่านะฮะแต่ ในขณะที่ SCB Block กับ KT Blockchain เกาะกลุ่มกันมาฮะเกาะกลุ่มกันมาแต่อย่างที่พูดถึงตอนต้นก็คือ KT Blockchain เองเนี่ยเขามีข้อดีแล้วกันเนาะในเรื่องของตัวความผันผวนที่ต่ำกว่าเพื่อนเพราะฉะนั้นนะตรงนี้ใช้คำว่า high risk high return มองหา ASP DigiBlock ถ้าอยากได้ความผันผวนต่ำหน่อยและ performance ยังถือว่าค่อนข้างดีด้วยก็เป็น KT Blockchain ถ้าเป็นคนที่กังวลเรื่องค่าธรรมเนียม SCB Block คือคำตอบนะครับแต่ถ้าเกิดใครหลายๆคนครับที่รู้สึกว่าไม่อยากลงทุนในส่วนของตัวหุ้นที่เกี่ยวข้องกับบล็อกเชนและบล็อกเชนเกี่ยวข้องกับ Bitcoin มันอ้อมไปก็ยังมีอีกทางเลือกหนึ่งครับในส่วนของตัวกองทุนที่ลงทุนใน Bitcoin ETF ครับปัจจุบันมี2กองทุนนะฮะณปัจจุบันณวันที่อัดมี2กองทุนก็คือจากค่าย MFC ครับอันนี้ลงเจ้าเดียวเลยก็คือในส่วนของทาง iShare ฮะคือ BlackRock เนาะก็จะ
อืม
มีค่าธรรมเนียมที่เท่ากันเป๊ะๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะตรงนี้อยู่ในจุดที่ใช้คำว่า ดูจากในเชิงของ performance ดูจากในเชิงของตัวสินทรัพย์ที่ลงทุนและธรรมชาติก็คือ ETF ทั้งหลายเนี่ยเขาตั้งใจที่จะเคลื่อนไหวคล้าย Bitcoin อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเองเนี่ยต้องบอกว่าถ้าเราไปดู performance ในหน้าถัดไปครับณตรงนี้ก็ต้องบอกว่าอยู่ในจุดที่ใกล้เคียงกันสุดๆครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยใช้คำว่า สะดวกที่ไหนก็ใช้ที่นั่นละกันเนาะ MFC ก็อยู่ในจุดที่อาจจะไม่ได้มีสาขาธนาคารตอบโจทย์วันก็ไม่ได้มีสาขาธนาคารตอบโจทย์ก็ดูว่า selling agent ที่เราใช้บริการเนี่ยเขามีให้บริการกองทุนตัวไหนละกันเนาะก็สามารถเลือกซื้อเลือกหาได้2กองทุนนี้แต่เหนืออื่นใดครับ2กองทุนนี้เป็นกองทุนที่เป็น UI ก็คือมีความเสี่ยงสูงมีความซับซ้อนสูงลักษณะนี้เพราะฉะนั้นจะต้องมีการ declare หรือมีในส่วนของตัวการเปิดเผยข้อมูลนิดนึงเรื่องสินทรัพย์เรื่องความรู้เรื่องต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นนะตรงนี้น่าจะตอบโจทย์ในส่วนของตัวใครหลายๆคนที่มองหากองทุนที่ลงทุนใน ETF ได้ TF ลงทุนใน Bitcoin ต่อเนื่องเพราะฉะนั้นนะตรงนี้ก็ใช้คำว่าตรงจุดเพิ่มเติมมากขึ้นกว่าในส่วนของตัวกลุ่มแรกแต่อาจจะมีการเข้าถึงที่ยากหน่อยเพราะเป็นกอง UI ก็ใช้คำว่าเลือกซื้อเลือกหากันได้ให้เหมาะกับสไตล์ของตัวเองละกันนะครับภาพรวมประมาณนี้นะครับผมในส่วนของตัวกองทุนรวมครับ
ครับผมก็ในส่วนของ ภาพรวมตลาด digital asset นะซึ่งรอบนี้เนี่ยผมเห็นความแตกต่างไปจากรอบที่แล้วนิดหนึ่งรอบที่แล้วเนี่ยเป็นรอบที่มีนวัตกรรมออกมามากมายเลยผมเชื่อว่าหลายๆท่านน่าจะร่วมทุกข์ร่วมสุขไปพร้อมกับผมในรอบนั้นนะครับไม่มากก็น้อยไม่ว่าจะเป็นเริ่มจาก Bitcoin ปกตินะครับแล้วก็ไล่เรียงมาเป็น DeFi นะช่วงนั้นใคร stake ก็บอกมานะครับผมจำกันได้ หลังจาก DeFi แล้วคุณก็จำได้ว่ามันจะมี Metaverse โผล่มาจะมีโทเค็นโผล่มานะครับก็จะเป็นในส่วนของNFT
ครับ
พอ NFT เสร็จเนี่ยสุดท้ายไปจบกันที่ GameFi นะครับแล้วก็ระเบิดตูมตามทีเดียว ทีนี้มันก็เกิดการ bounce and lean นะครับรอบที่แล้วมัน bounce ละแต่พอระเบิดไปปุ๊บมันเริ่ม lean ออกไป bounce and lean ผมเชื่อว่า ผมผลติดศัพท์นี้มาเนี่ยมาจากอาจารย์ซับมาแหละพอมัน lean ออกไปปุ๊บมันก็เบ้าใหม่ทีนี้เบ้ารอบนี้เนี่ยกลายว่าไม่ค่อยมีนวัตกรรมอะไรออกมาเลยนะครับแต่ กลับกลายเป็นว่าก็เหลือผู้อยู่รอดมาซึ่งน่าจะเป็นของจริงบ้างไม่มากก็น้อยแล้วล่ะน่าจะของจริงกว่ารอบที่แล้วแล้วไอ้อะไรที่มันเป็นของปลอมเนี่ยก็ระเบิดไปละคือลงขึ้นศาลกันไปนะครับติดคดีกันไปแล้วก็ปิดกันไปเรียบร้อยละส่วนใครที่ยังเหลืออยู่เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าเป็นคอแล้วล่ะเป็นสิ่งที่ใช้กันได้จริงละแต่ถามว่าใช้กันได้จริงแล้วจะใช้กันได้มากหรือน้อยเนี่ยอันนี้ก็แล้วแต่เหรียญแล้วแต่โทเค็นแล้วแต่ในส่วนของการถูกนำไปใช้ความเชื่อของมันละนะครับ ในส่วนของหุ้นหลักๆเนี่ยผมไปเปิดอย่าง DApp เนี่ยตัว VanEck เนี่ยก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับ พวก Coinbase อย่างเงี้ยก็เกี่ยวข้อง
อืม
โดยอ้อมเนาะส่วนใกล้ๆจะตรงๆหน่อยก็อย่าง
ครับ
MicroStrategy อย่างเงี้ยก็พี่
อืม
อะไรนะ Sandler ผมจำชื่อเขาไม่ได้โทษทีก็
Michael Saylor อา
นั่นแหละพี่ท่านก็ซื้อซะยับเลยซื้อ
ครับ
โอ้โหซื้อแหลกลาน
แล้วก็ล่าสุดเพิ่งออกหุ้นกู้เพื่อซื้อเพื่อ DCA Bitcoin ทุกวันด้วยเรียกได้ว่าเป็นบริษัทที่ทำธุรกิจเนาะแต่ว่ามีความเกี่ยวข้องกับราคา Bitcoin ค่อนข้างสูงเลยทีเดียว
ครับก็เรียกว่า DCA ผมถ้าผมฟังไม่ผิด DCA จนไอ้ Bitcoin ที่ขุดออกมาใหม่ทุกวันนี้แทบจะเกลี้ยงเลยเพราะงั้น Stock to Flow อาจจะเพิ่มขึ้นก็ได้นะ นะครับ
อืม
เพราะ Stock มันไม่ได้ถูกอัดเข้า ถูก flow อัดเข้าไปก็ไปเข้า MicroStrategy อย่างเดียวนะครับแล้วก็ยังมีตัวอื่นๆที่ไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงก็ยังมี Miner นะครับก็จะมีอย่าง Block หรือ Square เก่าอ่ะก็คือใช้บ้างเป็นส่วนหนึ่งนะครับแต่ไม่โดยตรงอย่างไรก็ตามก็อย่างที่พี่พีทบอกครับพอ
อืม
sentiment มันมาเนี่ยกลุ่มพวกนี้มันก็ได้ตามไปด้วยนะครับทีนี้ก็แล้วแต่แต่ละท่านแล้วว่าสะดวกที่ไหนชอบแบบไหนชอบหุ้นหรือว่าชอบ โดยตรงหรือว่าชอบแบบไปถือให้ผ่าน ETF นะครับวันนี้ก็ สามารถหากันได้ซึ่ง <coughs> ผมเชื่อว่าเดี๋ยวนี้คุณสามารถหาข้อมูลกันได้มากมายแล้วถ้าใครชอบเรื่อง Digital Asset อีกนะครับชอบเรื่อง Blockchain เนี่ยผมคุยแล้วสนุกก็คอมเมนต์กันได้นะครับยังมีอะไรอยากแชร์อีกเยอะเหมือนกันนะฮะเห็นช่วงนี้มันกลับมาแล้วช่วงมันไม่ค่อยดังผมไม่กล้าพูดสักเท่าไหร่เลยกลัวเขินเหมือนกันนะครับพอมันดังแล้ว
อา
<coughs> เราก็กล้าพูดมากขึ้นแล้วนะครับ <laughs> ก็อยากจะแชร์ให้ทุกท่านได้รู้มากขึ้นได้เอาไปช่วยกันขุดเพิ่มขุดความรู้เพิ่มนะครับเพราะ หลายๆที่ผมคุยกับหลายๆคนรอบๆตัวแล้วบางทีแบบ อยากอธิบายให้มันเคลียร์กว่านี้อยากให้มอง Digital Asset ว่ามันไม่ใช่เหรียญลมมันมีแหละเหรียญลมนะครับพวก shitcoin พวก meme coin แต่ที่ไม่เป็นลมก็มีที่มีการพูฟได้ว่ามัน based on อะไรมันก็มีนะครับอ่ะแล้วก็มีตัว Bitcoin ที่ผมค่อนข้างชื่นชอบนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับพี่พีทก็ถ้าใครชอบนะครับเรื่องเกี่ยวกับ
ครับผม
Digital Asset Bitcoin นะครับสามารถคอมเมนต์กันได้นะครับเดี๋ยวเราจะเอาไว้เป็นไอเดียในการทำ EP ถัดๆไปออกมาเพื่อเซิร์ฟทุกท่านนะครับวันนี้ก็ใครชอบนะครับก็กดไลค์นะใครใช่ก็กดแชร์นะครับแล้วก็ ใครอยาก donate นะครับก็กดด้านล่างกันได้นะครับเป็นค่าน้ำค่าไฟให้กับเรานะครับช่วงนี้ไฟผมก็ดับไปหลายดวงแล้วยังไม่ได้เปลี่ยนเลยที่ห้องนะครับ <laughs> ก็วันนี้ฝากไว้ประมาณเท่านี้นะครับแล้วก็คอมเมนต์กันได้ในเรื่องอะไรนะครับลาไปก่อนครับเจอกันใหม่ใน EP ถัดๆไปนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ